555INFINITY สวัสดีครับ นี่คือรายการปะแล่มรีวิวนะครับ รายการที่จะมารีวิวสิ่งของที่ผมคิดว่ามันแปลกๆที่ผมไปเจอมาจากทั่วทุกมุมโลกนี้นะครับ และของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็เช่นเคยครับ หาได้ง่ายๆตาม 7-11 ทั่วไปนะครับ แต่เรื่องหาของที่เซเว่นนี่ผมแปลกใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าในที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันก็มีเซเว่นเยอะมากครับทั้งเซเว่นเล็กเซเว่นใหญ่นะครับ แต่ว่าของที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่ได้ได้จากเซเว่นใกล้ๆบ้านนะครับ ผมไม่ได้เซเว่นที่พัทลุงนู่นนะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมครับ เพราะว่าเซเว่นที่ผมได้มาก็เป็นเซเว่นเล็กๆด้วยนะครับ แต่มันจะมีของชิ้นนี้อยู่ในนั้นครับ เปรียบกับเซเว่นใหญ่แถวบ้านผมมันดันไม่มีครับ ผมก็งงมากครับว่าเพราะอะไรครับ ผมไม่รู้ว่าเซเว่นนี้ใช้อะไรในการคิดนะครับ ว่าจะต้องเอาอะไรมาลงที่ไหนอย่างนี้นะครับพลามไปเยอะแล้วเอามาดีกว่าครับนี่ครับของที่ผมมารีวิวในวันนี้ครับ นี่ครับมางงอะดิงง มันคือเครื่องมือช่างครับ ใช่ครับนี่ครับอะไรเนี่ยนี่ค้อนนี่ประแจครับโอ้ยนี่ไขควงนี่ครีมโอ้ ผมรีวิวเครื่องมือช่างทำไมครับ แต่ดูดีๆนะครับ มันไม่ใช่เครื่องมือช่างครับ มันคือช็อคโกแลตครับ chocolate tool ครับพูดง่ายก็คือช็อคโกแลตรูปเครื่องมือช่างนั่นเองนะครับมันก็มีชื่อภาษาไทยบอกชัดเจนครับช็อคโกแลตรูปเครื่องมือช่างนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดว่ามันแปลกหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันแปลกนะครับ เพราะว่ามันเป็นของกินนะครับ แต่มันทำเป็นรูปเครื่องมือช่าง คือมันก็ดูมันก็ไม่น่ากินนะครับ มันดูคล้ายๆเป็นไม้นะครับ เห็นไหมครับดูคล้ายๆเป็นไม้เป็นเหล็กเป็นอะไรมันดูไม่เห็นน่ากินเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องก่อนที่จะแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ครับด้านหน้าก็ธรรมดาครับ เป็นโชว์สินค้าข้างในครับ แล้วก็นี่ครับด้านหลังมีรายละเอียดเขียนครับ เดี๋ยวผมขออ่านส่วนผสมของมันก่อนนะครับ ว่าทำไมมันถึงมีรูปร่างแบบไม่น่ากินอ่ะ ดูเหมือนเป็นไม้เป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญนะครับน้ำตาล 39% Cocoa butter CBS What the fuck is this มันคืออะไรครับ นมผง 16.8% ผงโกโก้ ผงกลูโคส เลซิติน แต่งกลิ่นสังเคราะห์ มีอันซิไฟเออร์ อะไรว่าส่วนผสมแต่ละอย่างนี่ อ่านแล้วไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร มีผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งอาจมีผลต่อผู้แพ้ เนี่ยครับส่วนผสมของมันก็มีประมาณเท่านี้นะครับ มันก็เป็นเหมือนช็อกโกแลตหลอกเด็กครับ เอาไว้ให้เด็กกินนะครับ ซึ่งมันก็หลอกผมได้ครับ ผมก็เสียตังค์ซื้อมันมา2กล่องเลยครับ เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มา นี่ครับซีลอย่างสวยงามครับ โอ้โห มีปิดอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ ป๊าบ โอ้โห ทำเป็นระดับพรีเมียมเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูก่อนนะครับ ปั๊บ นี่คือครีมครับ นี่คือไขควงครับ ไขเลยครับ กริ๊ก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  เป็นนี่ เดี๋ยวผมแกะอีก2อันก่อนนะครับ นี่ เท่าที่ดูนะครับ อันนี้เป็นรูปค้อนกับประแจครับ ใช่ไหม ผมเรียกถูกไหม น่าจะถูกนะ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องมือช่างเท่าไหร่เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่ค้อนประแจ ไขควง และครีมครับ นี่ครีมครับทาหน้าทากันเฮ้ยไม่ใช่คนละครีม <laughs> นี่นะครับก็เป็นรูปร่างหน้าตาของมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับเรามาดูกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้มันเริ่ม ละลายติดมือแล้วช็อกโกแลตลองกินครีมก่อนแล้วกันนะครับนี่ รสชาติมันก็เป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนะครับ <laughs> ก็เพราะมันคือช็อกโกแลตนะครับมันจะเป็นรสชาติอื่นได้ไงมันก็เป็นช็อกโกแลตนั่นเองครับมันคือช็อกโกแลตโง่ๆธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมว่า กินเท่านี้พอดีกว่านะครับกินแต่พอดีครับอันอื่นๆนี่เหลือแช่ไว้ให้เมียกับลูกกินแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนผสมมันก็เป็นน้ำตาลเยอะครับน้องๆที่ดูอยู่ก็เหมือนกันนะครับอย่ากินเยอะนะครับเพราะขนมพวกนี้มันรสชาติอร่อยก็จริงแต่มันเอาไว้กินให้อร่อยๆเฉยๆนะครับอย่ากินเยอะเกินไปนะครับมันไม่ดีนะครับนั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับช็อกโกแลตรูปเครื่องมือครับมันก็เป็นเท่านี้ครับเป็นแค่รูปลักษณ์ที่สวยแปลกตาแล้วผมเห็นว่ามันปะแล่มก็เลยเอามารีวิวเพื่อนๆดูกันนะครับยังไงถ้าใครอยากจะกินก็หาได้ตามเซเว่นบางสาขานะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสาขาไหนบ้างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับเซเว่นใหญ่ไม่มีครับงงมากครับไปเจอในเซเว่นเล็กๆครับซึ่งตัวผมก็เข้าเซเว่นบ่อยๆนะครับแทบทุกคนนะครับผมว่าเข้าเซเว่นบ่อยๆผมไม่เคยเจอไอ้นี่เลยครับแต่ผมได้ไปเจอที่เซเว่นที่พัทลุงมานะครับก็ถ้าใครอยากกินก็ลองหาดูนะครับเซเว่นแถวๆบ้านเพื่อนอาจจะมีกันก็ได้นะครับกล่องละ12 บาทเท่านั้นครับก็เป็นช็อกโกแลตกินคำๆก็อร่อยๆครับหวานๆก็ลองหาซื้อมาได้ดูนะครับแต่ก็เช่นเคยนะครับถ้าเพื่อนมีของอะไรที่มันแปลกๆปะแล่มปะแล่มอยากจะแนะนำผมเข้ามาก็แนะนำเข้ามาได้ครับหรือว่าจะส่งมาให้ผมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันอีกนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มระฆังข้างๆที่ช่อง 555 Infinity นะครับเพราะว่าผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันนะครับเวลาผมลงวิดีโอใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันสุดท้ายนี้ปะแล่มรีวิวขอลาไปก่อนนะครับผมไปกินช็อกโกแลตก่อนนะครับสวัสดีครับ ละมุนปาก